อันนี้ก็สิเป็นอาการสตาร์ทช่วงเช้าครับ หรือว่าสตาร์ทเทื่อแรก มันสิสตาร์ทยากครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นกล่องควบคุมหัวเผาครับผม อันนี้สิเป็นไทม์เมอร์ครับ รีเลย์ไทม์เมอร์ ทั้งสองสายนี่ ไฟสิมาเฉพาะเวลาเปิดกุญแจนะครับ ไปล็อกที่ 2 ครับ ล็อกเตรียมสตาร์ทนะครับ ครับทั้งสองสายมีไฟสัญญาณออกมาบ่ถึง 12 โวลต์ทั้งสองสายครับ ได้สูงสุด 10 โวลต์บ่ถึง 12 เป็นสาเหตุให้สัญญาณไฟออกไปที่รีเลย์ บ่ถึง 12 โวลต์ แล้วก็อาจสิเป็นสาเหตุรีเลย์บ่ทำงาน ผมก็สิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการต่อใช้ไปก่อน ผมคิดว่าผมสิหาวิธีต่อตรง ต่อตรงจั่งใด คือต่อตรงจากแบตเตอรี่ เดี๋ยวก็ไปใช้สวิตช์กด เพราะว่ารีเลย์นี่ ไอ้ระบบกล่องนี่มันสิใช้เวลา 10 วินะครับ ในการตัดต่อรีเลย์นี่ ผมคิดว่าผมสิใช้สวิตช์ตัวนี้ มาใช้วิธีกดหรือต่อเอา ใช้เวลา 10 วิแล้วก็ปิดจั่งซี้นะครับ ออนปุ๊บ ไฟหน้าปัดสิมาครับ ไฟขดลวด ไฟแสดงให้มี ผมสิใช้ตำแหน่งนี้ครับ คือตำแหน่งที่ต่อเข้ามาสวิตช์ครับ มันอยู่สายใดเดี๋ยวผมสิหาเบิ่ง เพราะฉะนั้นในเคสนี้ผมก็เลย ในเมื่อเปลี่ยนสวิตช์แล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนหัวเผานำเลย
เอาเลยมีบ่ บ่เอาก็สิเอาเงินจ่ายตัวเดี๋ยวนี้
ครับ หลังจากติดตั้งสวิตช์แล้ว บัดนี้ก็สิหาจุดต่อครับผม ผมจะใช้วิธีหาเส้นต่อที่มันใช้แบบเปิดกุญแจล็อกที่หนึ่งที่เตรียมสตาร์ทนะครับ ก็คือสันปิดไฟสิบ่เข้านี่ สันปิดเลยนะครับ กุญแจสิมีจังซี่ครับสิมีอยู่4จุดครับผม อันนี้คือจุดล็อกเนาะเวลาเราปิดเครื่อง จริงๆตำแหน่งปิดจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ก็คือ ที่บอกว่า ACC ครับผม ACC ดับแรกเลยก็คือล็อก อันนี้คือปิดแล้วล็อกตำแหน่งล็อกครับผม ตำแหน่งที่2ก็คือ ACC ตำแหน่งที่3ก็คือ on นี่คือเตรียมสตาร์ทครับผม แล้วก็สตาร์ทคือตำแหน่งที่4ตำแหน่งสุดท้าย อันนี้คือรุ่น Mitsubishi Cyclone สิเป็นจังซี่ครับ อันนี้คือตำแหน่งล็อกคือปิดแล้วปิด แล้วก็ล็อกพวงมาลัยนะครับ อันนี้คือตำแหน่งปกติปิดปกตินะครับ ผมจะหาที่อยู่ตำแหน่ง on นะครับ on นี่คือเตรียมสตาร์ทเนี่ย ให้ไฟมาสวิตช์ เพื่อจะได้กดแล้วก็สตาร์ทครับผม ให้มาสวิตช์แล้วก็ กดเพื่อที่เตรียมสตาร์ทครับ ตำแหน่งนั้นมันอยู่ไส ผมสิหาจากจุด ของกุญแจครับผม มีสายไฟอยู่1เส้น2 3 4 5มีอยู่6เส้นครับผม ผมก็สิใส่มิเตอร์บัดครับผม มื้อนี้มิเตอร์ผมก็หน้าจอเสียหายแล้วครับพี่น้อง ได้เครื่องใหม่แล้วเป็นแนวนี้ เอาพอได้เบิ่งครับผม ผมสิหาตำแหน่งที่เปิดสวิตช์มา on ครับผม เปิดมา on เนาะ มา on แล้วก็มีไฟ เพื่อเตรียมมาสวิตช์เพื่อสิกดสตาร์ทต่อไป ผมสิเช็คเบิ่งจุดอันใดมีไฟจั่งใดนะครับ เริ่มจากจุดแรกครับผม นี่นะครับ อันนี้มีไฟมา 12 โวลต์ครับ สายแรกครับ อันนี้คือตำแหน่งปกติครับ แค่อยู่ ACC คือตำแหน่งปิดเครื่องครับ จากนั้นผมสิเลื่อนมาอันที่สอง คือจุดนี้ จุดนี้บ่มีไฟครับ ไม่มีไฟมาครับ จุดที่สาม จุดนี้ก็บ่มีไฟมาครับ จุดที่สี่ อันนี้มีไฟมา 12 โวลต์ครับผม อันนี้คือตำแหน่งปิดเครื่องนะครับ มีไฟมา 12 โวลต์ จุดต่อไปจุดที่ห้าครับ จุดนี้นะ อันนี้ไม่มีไฟนะครับ 17 นี่ 17 มิลลิโวลต์นะพี่น้อง เบิ่งดีๆ ครับ บ่แม่นไฟบ่ถึงโวลต์ครับ จุดที่หก จุดสุดท้ายครับ คือตรงนี้ บังจักหน่อยครับ ตำแหน่ง ACC คือปิดเครื่อง แต่ยังมีไฟมาอยู่จุดนี้ครับผม แล้วก็สีนี้ครับ มีอยู่สองเส้น มีไฟอยู่สองเส้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อีกสี่เส้นยังบ่ทันได้มีไฟมาครับ ที่นี่ผมจะเปิดกุญแจ ไปที่ on ครับผม on ปุ๊บ ไฟหน้าปัดสิมาครับ ไฟขดลวด ไฟแสดงให้มี ผมสิใช้ตำแหน่งนี้ครับ คือตำแหน่งที่ต่อเข้ามาสวิตช์ครับ มันอยู่สายใดเดี๋ยวผมสิหาเบิ่ง สรุปก็คือสายนี้กับสายนี้ครับ อันนี้สิมีไฟมาตลอด สายนี้กับสายนี้ อันนี้บ่มีไฟมาเลยครับ สายนี้กับสายนี้ครับ ที่อยู่ข้างในนี่ครับ นี่นะ สายนี้กับสายอยู่ตรงนี้ อันนี้สิมีไฟตอนเปิด on ครับผม เพราะฉะนั้นผมสิต่อจากสายนี้ครับ ต่อจากสายนี้ มาเข้าสวิตช์นี้เพื่อสิกดสตาร์ทนะครับ มาจังหวะ on เปิดกุญแจมาจังหวะ on มีไฟเข้ามาแล้วก็กดค้างนะครับ พอได้ประมาณ 10 วิผมก็สิปล่อย แล้วผมก็สิสตาร์ทเครื่อง อ่ะ ลงมือต่อ อ่ะครับผม ตอนนี้ก็ต่อสายแล้วครับ เป็นสายนี้ครับ เสียบเข้าโดยต่อจากเพิ่งจากกุญแจเนาะ แล้วก็เลียนมาเส้นเดียวครับ มาเส้นนี้ ขึ้นมาสวิตช์ การต่อสวิตช์กับสวิตช์ VIP ครับเขาบอกว่าจังซั่นล่ะ ก็ต่อตามที่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ สวิตช์แบบนี้เวลาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ มาที่ on มา on ปุ๊บ ไฟสิขึ้นครับถ้ากดลงไป ไฟสิดับ ปล่อยติด สวิตช์แบบนี้เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับที่ผมดัดแปลงที่เป็นสวิตช์หัวเผาเนาะ ถ้าเรากดค้างมันสิติดครับพอปล่อยมันสิดับแต่ว่าไฟนี่เป็นไฟซื่อๆผมต่อให้เป็นไฟซื่อๆไฟตัวนี้เวลาเรากดสวิตช์กดลงไปมันสิดับ นะครับพอปล่อยมันก็สิติดนะครับ เดินสายมาสายหนึ่ง มาเข้าสวิตช์ แล้วก็ลอดออกไปครับผม ลอดไปน้ำช่องเนาะ สายเส้นเดียวครับคือเส้นนี้ เส้นนี้ครับเส้นเดียวครับผม เดินตรงมาเลยครับ แล้วเขามาเข่าขารีเลย์ครับผม สายเดียวครับผมเขารีเลย์แล้วก็ เขารีเลย์สายหนึ่งแล้วก็สายกาว มานี่ครับ รีเลย์ เขาตัวนี้นะครับ เขาตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ สำหรับสายกาวก็จะใส่สายของรถเลย ก็คือสายนี้ ทีนี้ทดสอบครับทดสอบก็สิโดยการเอามิเตอร์นะครับขาหนึ่งใส่ขั้วลบไว้ ขาหนึ่งถอดสายออกมาครับ ถอดสายออกมาแล้วก็ ไว้อย่างซี่เนาะ เดี๋ยวจะไปทดสอบครับบัดนี้ว่าสิมีไฟมาบ่ ถ้ามีไฟมาสายนี่ก็คือโอเคแล้วครับงานนี้จบแล้ว
ไป
เอากดเบิ่งกันนะ
ข้างล่ะ
ปล่อย
ไว้แล้ว
เอากด ไฟก็ได้
ปล่อยบ่
ปล่อยปล่อย เอากด โอเค
วางเลยดิ
เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ หรือว่ามันดีขึ้นมา ผมก็เลยตัดสินใจเช็คหัวเผาแล้วก็ว่ามันใช้งานได้บ่ ผมก็เลยถอดหัวเผาออกมาแล้วก็เพราะว่าเบิ่งว่ามันทำงานดีบ่ มันฮ้อนบ่จั่งซี้นะครับ ก็ปรากฏว่าหัวเผาบ่ขาดครับ ทำงานอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อน มันบ่เสีย แต่มันเสื่อมนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดจากการใช้งานมาโดนเฮ็ดให้มันเสื่อม เฮ็ดให้ความฮ้อนมันบ่ดีก็เลยสตาร์ทบ่ติดจั่งซี้ครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้ผมก็เลยเปลี่ยนหัวเผาเลยนำเลย สำหรับการทดสอบ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ นี่ก็สิเป็นหัวเผา ผมสั่งมาใหม่นะครับ การเปลี่ยนผมเปลี่ยนทั้งชุด ทั้งคือหรือสี่หัวครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนหัวใดหัวหนึ่ง การทำงานมันอาจสิ หัวบางหัวมันอาจสิทำงานให้บ่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเทื่อเดียวสี่หัวไปเลย สำหรับรุ่นกันนี้ครับ ผมสิทดสอบว่ามันสิใช้เวลาโดนปานใด หัวเผามันถึงสิฮ้อนเต็มที่นะครับ เพื่อว่าเวลาผมกดสวิตช์ผมจะได้รู้ว่าต้องใช้เวลาประมาณใดมันถึงสิพอดีครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ผมก็ได้ถอดหัวเผาออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมสิทดลองว่าหัวเผาเก่านี่ มันยังใช้งานได้บ่ หรือว่ามันยังทำความร้อนได้บ่นะครับ ทดสอบง่ายๆ ก็ใช้แบตเตอรี่ครับผม แบบบ้านๆ ครับ ใช้สายครับ คีบฝั่งหนึ่ง คีบจั่งซี้ครับ จากนั้นผมก็สิจี้เบิ่งว่ามันสิใช้เวลาโดนปานใด โดยผมสิใช้วิธีนับเอาเนาะพี่น้องเนาะ นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 นับฮอด 25 ครับ พออุ่นๆ ครับพี่น้อง นี่คืออีกปัญหาหนึ่งครับผม บ่เสียแต่เสื่อมครับผม นี่คือตัวใหม่ที่สั่งมาใหม่ครับผม เดี๋ยวผมสิลองว่ามันจะใช้เวลาโดนปานใด สิได้กะเวลาถืกเวลากดสวิตช์ครับผม เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มมีควันขึ้นแล้วครับ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 เริ่มแดงแล้วครับ เห็นบ่ครับ ต่างกันครับผม ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ถึง 10 หรือ 10 11 12 ใช้งานได้แล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนหัวเผาเรียบร้อยครับ ใหม่นะครับ สี่ตัว เปลี่ยนใหม่ทั้งสี่ตัว ต่อเข้าระบบเรียบร้อย ยี่ห้อกันนี่ครับ เปลี่ยนของเก่าออกครับผม ทั้งสี่ตัวคือกัน อ้าว มานี่มาทดสอบครับผม ว่ามันสิเป็นจั่งใด อ่ะ ทดสอบครับผม สวิตช์นี่ เมื่อเปิดกุญแจล็อกเตรียมสตาร์ท ไฟสิขึ้น แต่ว่าถ้ากดปุ๊บ ก็สิจ่ายไฟไปรีเลย์ เฮ็ดให้จ่ายไฟไปหัวเผา แล้วก็ผมสินับหนึ่ง ประมาณ 1 ถึง 10 นะครับ แล้วก็สิสตาร์ท เวลานี้ก็สิเป็นเวลาที่ผมเบิ่งแล้วมันพอดีกับหัวเผามันทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้ว คือมันฮ้อนเต็มที่แล้วนะครับ เอามาเบิ่งครับ สิได้ผลบ่ เปิดกุญแจครับ พอเปิดหน้าปัดก็สิขึ้น แต่หน้าปัดนี่ ในส่วนของหัวเผานี่มันใช้งานบ่ได้นะครับ ผมเปลี่ยนมาใส่สวิตช์ตัวนี้แทน ไฟก็สิติดครับผม ถ้ากดลงไปไฟก็สิจ่าย ก็สิได้ยินเสียงรีเลย์ครับผม เริ่มใหม่นะครับ กดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สตาร์ทครับ สำเร็จครับผม <coughs> ครั้งเดียวติดครับผม ติดครับ ปิด เขาปิดเครื่องไฟมันก็สิดับครับ ก็บ่ได้จ่ายไฟมาสวิตช์แล้ว ตัดออกจากระบบครับผม เป็นจั่งซี้ครับ ใช้ได้คือกันครับผม ครับผม สรุปคลิปนี้ก็คือปัญหาหัวเผาบ่ทำงานหรือทำงานบ่เต็มประสิทธิภาพ ผมก็ได้แก้ปัญหาโดยการใช้สวิตช์ต่อตรงนะครับ ระบบเข้าหัวเผาเลย โดยบ่ผ่านกล่องควบคุมหัวเผา เพราะว่ากล่องควบคุมหัวเผาบ่สามารถสั่งงานให้รีเลย์ทำงานได้ ซึ่งผมได้พบปัญหา นี่ก็คือตามคลิปก่อนที่ผมได้ลงไปแล้ว ถ้าพี่น้องท่านได้เบิ่งคลิปที่ว่าก็ลองย้อนค้นหาเบิ่งเด้อครับเด้อ หลังจากเฮ็ดออกมาแล้วก็สามารถใช้งานได้ สตาร์ทเทื่อเดียวติดครับผม ชึ่งเดียวติดเลยครับ สำหรับคลิปของอ้ายทิดดอนก็สิเป็นคลิปลักษณะของการซ่อม นำความรู้ทางช่างมาใช้กับชีวิตประจำวัน ซ่อมของใช้เฮา อิหยังก็ซ่างที่เฮาใช้งานนะครับ เฮาสามารถซ่อมได้ ถึงมันสิบ่ซ่อมได้ทุกอย่าง ก็อย่างน้อยๆก็ได้บางอย่างเล็กน้อยก็ยังดีครับ เฮาได้เฮ็ดเอง เฮาได้เรียนได้รู้ ได้ศึกษานำ ที่สำคัญประหยัดตังค์ครับผม ของฝากเล็กน้อยจากอ้ายทิดดอนครับผม สวัสดีครับ